ก็จะมีข่าวข่าวมาบอกกล่าวกันนะคะก็ตามที่หน้าปกบอกไว้เลยนะคะว่าข่าวยังไม่เป็นทางการนะคะสำหรับสมเด็จเจ้าฟ้าทีปังกรทรงเป็นพระราชโอรสบุญธรรมตามกฎหมายของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาแล้วนะคะมีเพจหนึ่งนะคะเขาบอกว่าเจ้าฟ้าทีเป็นพระราชโอรสบุญธรรมตามกฎหมายของสมเด็จพระบรมราชินีสุทิดาตามกฎมนเทียนบานสืบต่อไปภายหน้าคือองค์รัชทายาทต่อไปเดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์นะคะเราคือแอดจะอ่านให้ฟังนะคะแต่ละคอมเมนต์เขาพูดกันยังไงนะคะตามกฎมนเทียนบานเจ้าฟ้าชายพระองค์ทีปังกรต้องสืบทอดเป็นรัชทายาทสืบต่อจากพระบิดาองค์ที่สิบเอ็ดแน่นอนเท่าที่ศึกษามาค่ะประเทศไทยเรามีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เป็นราชกุมารนะคะ ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งมาจนถึงองค์ที่สิบแล้วนะคะผิดถูกเช่นไรขออภัยด้วยนะคะ ตามที่เขาคอมเมนต์กันมานะคะก็เป็นในแนวนี้นะคะคนนึงเขาก็บอกว่าขอจงทรงพระเจริญนะคะขอให้ทุกพระองค์ทรงพระเจริญพระราชินีของพวกเราทำให้ประชาชนชาวไทยรักกันเป็นกลุ่มเกลียวนะคะทั่วประเทศทั่วแผ่นดินไปที่ไหนก็มีแต่คนรักมีคนต้อนรับปลื้มใจจริงๆนะเท่าที่ทราบมาสมเด็จท่านดูแลพระองค์ทีมาตั้งแต่นานแล้วนะคะไม่แปลกเลยว่าที่พระองค์ที ทอดพระเนตรเห็นสมเด็จท่าน จะวิ่งเข้าหาสวมกอดทันทีทรงพระเจริญเพคะท่านแม่พระองค์ทีทรงยินยอมด้วยค่ะตามกฎหมายแท้จริงสมเด็จกับท่านแม่องค์ชายทรงมีมิตรไมตรีต่อกันข่าวออกมาอย่างเชื่อ จะเป็นพระราชโอรสบุญธรรมได้อย่างไรในเมื่อสมเด็จเจ้าฟ้าชายทรงเป็นพระราชโอรสที่ประสูติจากท่านผู้หญิงศรีรัตน์ ซึ่งตอนนั้นเป็นพระวรชายาในสมเด็จพระบรมและสมเด็จพระบรม ในเวลาปัจจุบันก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงถือว่าเป็นพระนอสายตรงที่สืบสายพระโลหิตไม่ใช่บุญธรรมในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพียงแค่ประสูตินอกเศวตฉัตรคำว่าพระราชโอรสบุญธรรมควรใช้กับสมเด็จพระบรมราชินีเพียงพระองค์เดียวเพราะเหมาะสมเพราะสมเด็จพระบรมราชินีทรงประกอบพิธีราชาภิเษกสมรสกับพระราชบิดาในสมเด็จเจ้าฟ้าจึงถือว่าสมเด็จพระบรมราชินีทรงเป็นพระวิมาดาในสมเด็จเจ้าฟ้าชายทราบมาตั้งนานแล้วค่ะพระราชินีทรงดูแลองค์ชายมาตั้งนานแล้วไม่เห็นเหรอ ทุกครั้งที่เสด็จพวกเราจะเห็นพระองค์ชายวิ่งหาแต่พระราชินีเท่านั้นเด็กไม่มีมารยาเหมือนผู้ใหญ่ค่ะ รักใครชอบใครเขาก็วิ่งเข้าหา ไม่รักจริงมารยาเด็กจะไม่เข้าใกล้ เห็นเห็นกันมานานแล้วค่ะ พวกเราดีใจนะ ที่องค์ชายได้เป็นรัชทายาทองค์ต่อไป และจะได้เป็นบุตรบุญธรรมในสมเด็จพระราชินีสุทิดา นี่แหละค่ะ ราชินีองค์ลักษณ์ในราชวงศ์จักรี ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างมากเลยค่ะ ทรงพระเจริญ สมเด็จพระบรมราชินี พระองค์ทรงเป็นราชินีขี่ม้าขาว จะต้องเป็นทำไมลูกบุญธรรม บางข่าวก็ต้องกรองมากๆนะคะ ท่านเป็นโอรสขององค์สิบ สืบสายพระโลหิตโดยตรง เป็นองค์รัชทายาทโดยกำเนิด พระราชโอรสบุญธรรมอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ของสมเด็จพระราชินีค่ะ เขียนอย่างชัดเจนแล้วนะคะ และท่านทำถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ดีหรืออย่างไรคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆพิจารณานะคะ อ๋อ ดีค่ะ เพียงแค่คิดเห็นว่าเป็นข่าวปลอม อ๋อ ท่านรอบคอบดีค่ะ หมายถึงลำดับก่อนนะคะ ถ้าสิ้นพระชนโดยไม่มีพระโอรส ก็ให้พระอนุชาที่ร่วมพระครรภ์มารดาเดียวกัน ถ้าเป็นพระอนุชาสิ้นก่อนก็จะให้พระโอรสของพระอนุชา จนกว่าจะสุดสายพระราชโอรสและราชนัดดา พระอัครมเหสี จึงมาถึงพระมเหสีลำดับอื่น องค์พาองค์ทีสิริวัลใครก็ได้ของราชองค์ต่อไป ดีใจและรู้สึกปลาบปลื้มปิติที่สุด ที่ทรงเป็นพระราชโอรสบุญธรรมของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินีที่ทรงเปี่ยมไปด้วยพระเมตตาปราณี อย่างหาที่สุดมิได้ ข่าวดีมากค่ะ และนั่นแสดงถึงว่าตำแหน่งพระราชินีจะไม่มีวันเปลี่ยนแน่นอน โดยตำแหน่งพระองค์ทีก็คือพระราชโอรสอยู่แล้วดีใจสุดๆค่ะ ที่งงคือจคพเป็นพยาบาลที่เห็นองค์ทีมาตลอดแท้ๆ แต่องค์ทีสนิทกับพระราชินีมากกว่า ตั้งแต่ตอนเป็นหม่อมนุ้ยแล้ว ก็เหมาะสมแล้วครับ สาธุถ้าเป็นดังว่าจริงๆ ปลื้มปิติสุดเลยครับ ขนลุกเลยปิติมงคลมากเลยเจ้าค่ะ ชัยโยดังๆเลย ถ้าเป็นเรื่องจริงดีมากๆ ถือว่าเป็นข่าวดีในรอบปีเลย เหมาะสมทุกประการ เป็นข่าวที่ดีอย่างที่สุดสำหรับเช้าวันนี้ค่ะ เพราะเมื่อวานเห็นอีกเพจประโคมข่าววันที่ห้าเมษายนอย่างหนัก กลัวใจเลยว่าคิดอะไรกันอยู่ ทำไมมีภาพข่าวออกมาตามเพจเมื่อวานทั้งๆที่เป็นภารกิจวันที่ห้าแล้ว บอกเลยน้ำตาคลอทูลกระหม่อมทุกพระองค์ขอจงทรงพระเจริญ ทรงปลื้มปิติมากและดีใจเป็นที่สุด ทรงพระเจริญ และนี่ก็คือคอมเมนต์เพียงเล็กๆน้อยๆเองนะคะ ที่แอดหยิบมาให้ทุกๆท่านนะคะ ได้รับฟังรับชมกันนะคะผิดถูกประการใดแอดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ และขอบคุณทุกท่านนะคะ ก็จะมีข่าวข่าวมาบอกกล่าวกันนะคะ ก็ตามที่หน้าปก